สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้สายบินได้มีโอกาสมารีวิวงานให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับผมเผื่อมีพี่ๆน้องๆท่านไหน สนใจหรือว่ากำลังมองหาไว้ใช้งานทางค่ายของสายบินก็ มีให้บริการหลากหลาย ไม่ว่าจะยกชุดหรือแยกชิ้นงานก็ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ส่วนนกกวักมาใหม่นะครับผมเป็นทรงคอเอียงนะครับผม ตามคลิปตามวิดีโอด้านหน้านี้เลยทรงมาใหม่นะครับผม ทรงคอเอียงออกแบบใหม่มาเรื่อยนะครับผม แล้วก็มีงานนกยีรุ่มตัวเมียตัวทรงกระเทยนะครับผมนกกวักตัวผู้นะครับผม ก็มีหลากหลายเนื้องานนะครับผม งานตามคลิปด้านหน้านี้เป็นรุ่น58 วัตต์นะครับผมผ่านการเช็ค test งานเรียบร้อยนะครับผมพร้อมส่งให้พี่ๆน้องๆนะครับผม ท่านไหนสนใจงาน ลำโพงรุ่นไหนก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมตามคลิปด้านหน้านี้เป็นรุ่น 58 วัตต์นะครับผม ส่วนรุ่นด้านหน้านี้นะครับผมก็เป็นรุ่น 48 วัตต์นะครับผมก็ผ่านการเช็ค test งานเรียบร้อยนะครับผมชาร์จแบตให้พี่ๆน้องๆเรียบร้อยนะครับผมไปถึงก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม ก็สนใจงานก็ ติดต่อสอบถาม add ไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผม งานของทางค่ายสายบินรุ่น ตามคลิปด้านหน้านี่คือรุ่น 48 วัตต์นะครับผม ส่วนตามคลิปด้านหน้านี้นะครับผมก็เป็นรุ่น 35 วัตต์แล้วก็ 38 วัตต์นะครับผม ส่วนเรื่องเมมเสียงส่วนเรื่อง เครื่องนะครับผมทุกเครื่องผ่านการเช็ค test งานเรียบร้อยนะครับผม ไม่มีปัญหานะครับผมไปถึงก็พี่ๆน้องๆใช้ได้ สบายใจหายห่วงนะครับผมส่วนเรื่องเสียงสายบินจะลงให้ตามสั่งนะครับ ก็ได้โอกาสมารีวิวงานให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันแบบคร่าวๆนะครับผม มาชมรายละเอียดนกตัวใหม่กันเลยนะครับผม ทรงคอหันนะครับ ขออนุญาตนะครับผม รายละเอียดงานนะครับผม ก็จะประมาณนี้ทรงคอหันมาใหม่นะครับผม เป็นงานนกกวักยางนะครับผม แล้วก็ นก อีลุ่มตัวเมียนะครับผม งานทางค่ายสายบินนะครับผม แล้วก็นกอีลุ่มกระเทยนะครับผมทรงกระเทย ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นกกวัก ทรงเดิมๆนะครับผม ก็ตามคลิปด้านหน้านี้เลยนะครับผม สนใจงานชิ้นไหนนะครับผมก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับ คลิปนี้ค่ำคืนนี้สายบินก็ ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับผมก็ได้ มีโอกาสมารีวิวงานให้พี่ๆน้องๆเผื่อท่านไหน กำลัง มองหาไว้ใช้งานทางค่ายสายบินก็ยินดีบริการนะครับผม ยังไงก็ท่านที่เคยจบงานจากค่ายสายบินไปแล้วก็ขอบคุณนะครับผมที่ส่งผลงานหลังไมค์มาให้ชมนะครับผม ก็ขอให้มันหมานกันทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้สายบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ